คนอ้วนขนาดนี้จะเก้าสิบโลเนี่ยขี้เหร่หนักมากใส่มาตั้งแต่รุ่นแม่สวยขนาดไหน สวัสดีค่ะวันนี้มาหาชุดไปงานแต่งเช้าก็เลยมาจบที่ห้างดิโอลด์สยามลองไปหากันดูว่าจะมีไซส์แบบเราหรือเปล่ามาถึงร้านลับแล้วไปดูกันโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอะเป็นชุดไทยที่แบบสายอินเตอร์อะดูดิ
แฮชแท็กใหม่ชุดไทยสายอินเตอร์
อุ้ยชอบชุดนี้อะทีมงานเราแบบระบุมาว่าต้องเป็นสีเขียวตัวนี้คือแบบได้นะไปเจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอเสื้อสีของเราแล้วเป็นไงสวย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 ต้องลองแล้วแหละราคาเท่าไหร่คะพี่
หมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแต่งานก็ปักเต็มนะ
มันไลฟ์พี่มันไลฟ์เลยอ่า
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเขาจะเรียกกันว่างานดีไซน์
ดีไซน์ออกแบบเองแบบละตัวเราจะไม่ทำซ้ำแบบ
แบบละตัวด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวลองดูว่ามันใส่ได้หรือเปล่าเพราะมันดูเล็กๆผ้าถุงนี่เป็นตัวช่วยลองกันเลยเสร็จพอดีเลยเป็นเขียวที่แบบอินเทรนด์เดี๋ยวต้องเรียกช่างมาแก้ไซส์ก่อนนะตอนนี้ด้านหลังยังไม่รู้สิรู้สิไม่ขึ้นเราคือซื้อร้านอื่นไม่ได้อีกต่อไปแล้วอะตัวนี้คือตรงแขนนะมันเหมือนเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามันจะมีแค่ตะข่ายแล้วก็แต่งลูกไม้ให้เราดูดูเพรียวขึ้นไปอีกมันจะเป็นลายทางลงแบบนี้ค่ะช่วยมากๆดึงสายตาสุดๆไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะคะใส่สบายมากไม่ดีใจมากที่ร้านพี่มีถึงอกสี่สิบสี่ สี่สิบหกขนาดเนี้ย
ครับผมงานดีไซน์แล้วเราทำเราเผื่อการแก้ไขอยู่แล้วด้วย
อืมใครข้อมือเล็กใหญ่กว่านี้ก็จะได้ปรับได้ของของมีไม้ก็พอดีเลยก็สามารถติดกระดุมแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะชุดนี้การแต่งเลื่อมแต่งเพ้นแต่งแต่งมุกลงไปในเสื้อผ้าคือละเอียดเออจุดเด่นที่สุดเลยนะที่เห็นแล้วแบบยังไม่เคยเจอเสื้อผ้าที่เป็นแนวไทยแล้วก็เอามาใช้พวกขนนกอะค่ะแล้วก็อัดพลีทพวกนี้แหละที่เอามาแต่งได้สวยมาก signature ของร้านนี้นะให้ในความฟุ้งฟิ้งอะดีไซน์มันแบบแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะทุกตัวคือชิ้นเดียวทุกตัว โล่งอกไปแล้วสำหรับชุดต่อไปคือต้องหาเครื่องประดับวันนี้มีแอบมีร้านลับๆแต่จะไม่ลับอีกต่อไปแล้ววันนี้มาบอกว่าร้านประจำกันค่ะ พี่จีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไมค์สวัสดีค่ะ
รับไม่รับล่ะใส่มาตั้งแต่รุ่นแม่เปิดมาตั้งแต่ปีสองพันเปิดมายี่สิบปีแล้ว สวยขนาดไหน ขอดูสร้อยเส้นนี้หน่อย
<laughs> ตัวนี้มันจะเป็นงานดีไซน์ของทิฟฟานี่นะคะ
มันเป็นแพรแต่มันก็ยังมีแบบความดุ้งดิ้ง ปิ่นลองให้หน่อยปิ่นสวม รู้สึกแบบดูเลยค่ะเป็นแม่ชมไปเมืองคาน ได้แล้วนี่ต่างหูคู่นี้สวยมากพี่เขาบอกว่าเป็นเพชรสีเหลืองจ้า
เพชรสีเหลืองค่ะ
หนึ่งคู่ไอ้คู่นี้อีกหนึ่งคู่คู่นี้ ยังไม่ลองให้ดูนะเพราะว่าจะได้เซอร์ไพรส์ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงสาวๆจะได้ไปติดตามคลิปต่อไปแต่ว่าวันนี้หลักๆเลยคืออยากฝากร้านร้านยูนิคนี่คือที่สุดของแบบแข็งแรงมากไม่เคยพังอะไรไม่เคยหักสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะเสียตังค์จนจุใจแล้วล่ะบ๊ายบาย สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะใครที่ชอบอะไรแบบนี้ฝากกดติดตามมี๊มายไว้ด้วยนะคะช่อง ร้อย เค จี ค่ะบ๊ายบาย